คุณลุงเอาสิ่งที่แท้จริงเนี่ยยาของเรานี่นำหน้าก็คือผลิตภัณฑ์นำหน้า
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเลย
ครับ แล้วเชียงรายก็น่าอยู่อากาศดีเนาะ อาจารย์ไปบรรยายยังติดใจอยู่เลยเนี่ย
ได้มาแน่นอน
<laughs> อ่ะ แบรนด์แล้วในแบรนด์ในที่เป็น local คุณลุงตอบแล้วไม่มีแล้วแบรนด์ที่มาจากต่างจังหวัดอ่ะหรือกทมเขาไปแข่งกับเรามีไหมที่เป็น product สมุนไพรมีไหม
โอ้ดูเดือดค่ะ
ดูเดือด <laughs>
แต่ไม่หวั่นเลย
ไม่หวั่นอ่ะไม่หวั่นโอ้เยี่ยมเยี่ยมเก่ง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 นะฮะอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นความมั่นใจที่ระดับกรรมการบริหารนะครับให้ความมั่นใจกับตัวเองแล้วก็ลูกทีมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
Product เราดีนะฮะจุดแข็งเรามีอยู่แล้วนะครับทีนี้นะฮะ จุดแข็งของธุรกิจเราอยู่ตรงไหนนะครับนะฮะก่อนที่จะเกิดโควิดนะ Product เราธุรกิจเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
จุดแข็งของคุณลุงเหรอคะมีผลิตภัณฑ์ที่ดี
จุดแข็งเรา อืม ค่ะ
เราจะไม่เน้นว่าทุก
อืม
คนมาแล้วจะต้องรวยเราจะไม่หลอกใครเพื่อมาหาเรา
อ่าอ่า ค่ะอืม
คุณลุงจะเน้นกับสมาชิกนะคะให้ไปคุยตามความเป็นจริงนะว่ามาที่นี่แล้วเป็นยังไง
ค่ะ อืมอืม ค่ะอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทเดียวที่สมาชิกมาแล้วคุณลุงจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรคุณไม่ต้องไปซื้อเพราะว่ารายได้คุณยังไม่เกิดป่วยก็ป่วยอยู่แล้วเหมารถเหมาราขนกันขึ้นเพื่อจะมาหาหมอที่นี่ใช่ไหมคะที่บริษัทคุณลุงก็มี
ค่ะ อืม
หมอประจำนะคะ
ครับครับอืม
มีหมอตรวจโรคด้วย
อ่าอ่า
ค่ะหมอตรวจเราก็ตรวจสุขภาพ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการจัดเส้นให้ด้วยก็จะมีคุณหมอมาประจำที่นี่
อืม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 
ดูแลทั้งภายนอกเพราะว่าเรามีบาร์ใช่ไหมคะบางคนไม่มีกำลังทรัพย์
ค่ะค่ะ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณลุงก็ดูแลผู้ป่วยที่เป็น HIV ฟรีตลอดชีวิตเพราะว่ายาของเรานี่เป็นยาช่วยในเรื่องเลือดใช่ไหมคะแค่เขาเอาผล
อ่า ค่ะค่ะ
ตรวจเลือดของเขามาก็มาเซ็นผู้ใหญ่บ้านก็มาเซ็นรับเราก็ให้เดือนละ1ชุดค่ะ
ค่ะ อืมอืมนะครับเนี่ยก็เรียกว่าอยู่กันแบบครอบครัวนะครับคุณลุงนะ
ใช่อยู่กันแบบครอบครัวบางคนหายจากป่วยเนี่ยหายก็สีข้าวมาให้เราก็มีนะคะสีข้าวไม่รู้อะไรจะแทนคุณเอาผักเอาข้าวเอาอะไรมาให้อันนั้นมันก็เป็นความสุขแล้วค่ะ
นะ อ่า <laughs> เหรอ อ่า อ่าโอเค
จะอะไรอีกเยอะแยะเนาะ
อ่านะโอเคนะเป็นความสุขนะครับนี่ฮะนี่คือภาพที่เกิดขึ้นในครอบครัวของฟ้าหลวงโซลูชั่นนะครับทั้ง
ค่ะ
Product แล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับนะฮะคุณลุงก็ไม่กลัวเพราะว่าหนึ่งใน local เนี่ยเราไม่มีแบรนด์มาแข่งต่างจังหวัดมาดูเดือดไงเราก็ไม่หวั่นโอ้คำนี้ชอบคำนี้ชอบ <laughs> นะฮะทีนี้ในช่วงโควิดเนี่ยนะครับวันนี้โควิดมา2ปีนะครับสภาพการดำเนินงานของธุรกิจเป็นยังไงครับปรับอะไรปรับกระบวนทัพยังไงไหมครับคุณลุง
ช่วงแรกนี่ก็จะเป็นทุกข์นะคะอาจารย์สมาชิกของเรานี่ปวดหัวทำไงดีหนูจัดเข้าไม่ได้เลยไปพบปะผู้ป่วยก็ไม่ได้ทำยังไงดีเพราะว่า
ครับ อืม เออนั่นสิ
เกี่ยวกับยานี่สุขภาพของคนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
เราเป็นยารักษาโรคไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์
ครับ
เสริมใช่ไหมคะ
อืมใช่
แต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่อาหารเสริมแต่เป็นยาการได้สัมผัสจับต้องเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ครับ ครับอืม
ทีนี้มันก็เลยเป็นอุปสรรคเริ่มต้นเนี่ยไปไม่เป็นสมาชิกว่าหนูไปไม่เป็นเลยคุณลุงก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมจะต้องคิดมากล่ะคะก็โทรไปคุยเราไปเยี่ยมไม่ได้ก็ต้องโทรติดตามเขาเขาก็มีการซื้อซ้ำพอหายแล้วเขาก็จะเล่าให้กันฟังเองไม่ใช่ว่าโควิดมาแล้วเราจะไปไหนไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราผ่านก็คือ
อืม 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 อ่า อืม
ทุกคนไม่อยากไปโรงพยาบาลศูนย์รวมโรคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปที่ไหนก็ลำบากซื้อยารักษามารักษาดีกว่า
อืม
ซื้อยามากินดีกว่า
อืม
และทีนี้อีกอย่างหนึ่งคุณลุงก็จะ ทำให้คือทำความเข้าใจเนาะ
ครับ
ว่าการที่ คุณไม่สบายอยู่แล้วเนี่ยถ้าไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม
ค่าดูแลคนเฝ้าไข้เนี่ยมันมากกว่า ไอ้คนที่ป่วยอีกนะคะอาจารย์เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
หลวงเขาก็ช่วยเนาะ30 บาทบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับแพงแพงคนเช่า
แต่ไอ้คนที่ไปเฝ้าไข้ทุกอย่างเลย
เออที่อาจารย์
ทีนี้ก็รับของยาแล้วของคุณลุงไม่แพงเลยนะคะ
ครับ อืม อ๋อ
2 ขวดนี่
ยังไง
1,900 บาทเองกินได้เดือนหนึ่ง
อ่า ครับถ้าคิดให้ดีเนี่ยประหยัดไปเยอะแล้วนะครับเพราะถ้าสุขภาพดี
ใช่ซีซีละบาทกว่า
ครับอืมอืมอืมเพราะว่า
สักวันหนึ่งถ้าอาจารย์หรือว่าท่านผู้ชมที่ได้ยินที่นี่นะคะได้ฟังคุณลุงเล่าเนี่ย
อ่า อ่า
จะต้องภูมิใจในสิ่งที่คุณลุงเป็นก็คือผู้หญิงอายุ30กว่าปีที่อำเภอแม่สาย
อืมเป็นไง
เขาขึ้นมาประกาศว่าเสียงแรกที่เขาได้ยิน
อ่ะ
ในรอบ38ปีหลังจากที่เขาทานยาน่ะ
โอ้
เขาไม่เคยได้ยินเสียงเลย
อ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
และบางคนได้บัตรผู้พิการด้วย
อ๋อเขาพิการอืม
ก็มหัศจรรย์คุณ ในยาเนี่ยนะคะตอนที่คุณตาผลิตมาเนี่ย
ครับ
คุณตาทองอินเขาไม่ได้บอกว่า รักษาแก้หูหนวกหรือว่าอะไรนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่า ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบ้างต่อมลูกหมากบ้างโรคเกาต์บ้าง
อืม อืม
แม้แต่เด็กอายุ5 ขวบ
ค่ะ
ผ่าสมองที่เป็นเนื้องอกนะคะแต่
อืม
น้ำเหลืองซึมตลอดมากินเดี๋ยววันหน้าอาจารย์มาคุณลุงจะให้ดูเพราะว่าคุณลุงก็รับเขาเป็นแม่อุปถัมภ์อยู่
โอ้ดูจะได้บุญอีกแล้วได้บุญอีกแล้วนะ
ดูแลน้องเขา ค่ะ ได้บุญอีกแล้ว
โอ้ยนะครับไม่ได้ยินมา38ปี
ค่ะ
อยู่ๆวันหนึ่งได้ยินโอ้เหมือนสวรรค์เลยก็ลุงนะฮะมันเป็นความสุขมากๆครับ
ร้องไห้เลยค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับ
แต่แปลกเขาไม่เป็นใบ้นะ
บอกกันไม่ได้ ครับ
ตามจริงเนี่ยคนไม่ได้ยินต้องคือเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นอายุ3 ขวบเนี่ย
ครับ
เขาหล่นลงไปใน บ่อน้ำทิ้งอะค่ะ
อ๋อครับครับ
ก็คือเชื้อโรคนะในน้ำอะค่ะน่าจะเข้าหูเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ยินอีกเลย
อ๋อ ตั้งแต่วันนั้นโชคร้ายเลย
เขาก็มาร้องไห้ค่ะ
อืมอืมอืมนะครับ
นั่นแหละ
ครับ
ถ้าใครเป็นเหมือนคุณลุงแล้วจะมีความสุขคุณลุงก็เลยไม่กลัวว่าโควิดอะไรก็ไม่กลัวละ
มีครับ อ่า
เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าเราจะประมาทนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณลุงก็ยาของเรา
คือ <coughs> คือ
รวมแล้วอยู่ตั้ง100 กว่าชนิดที่ผสมอยู่ในนี้แล้วก็ศาสตร์คนโบราณเขาไม่มีโรงพยาบาลอ่ะแล้วทำไมเขาอยู่ได้จนมาถึงรุ่นเรา
คือ ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะอย่างนักรบ
อืม ค่ะ
ถือดาบไปฟาดฟันกันเลือดไหล ไปเอาสาบเสือมาปิดแผลอะไรเขาก็ยังสู้ต่อแล้วเราอะคะแล้วทำไมอะไรเราก็ต้องไปเห่อยาฝาหลังฝาหลัง
อืม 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 อ่าอ่า
สมุนไพรบ้านๆเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย
คือ คือสรุปว่าโควิด มันเป็นเชื้อโรค
ใช่
แต่ฟ้ารุ่งเป็นยา จะกลัวมันทำไม <laughs>
แม่นแล้ว